ติดตั้ง Flipper Module กับเครื่องพิมพ์บัตร HiTi CS200e ทำอย่างไรมาดูกัน ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับอุปกรณ์ภายในกล่อง Flipper Module ว่ามีอะไรบ้าง ภายในกล่องก็จะประกอบไปด้วย ตัว Flipper Module และน็อตสำหรับยึดติดกับเครื่องพิมพ์บัตร วิธีการติดตั้งเราจะทำการขันน็อตใต้เครื่องพิมพ์บัตรออก เริ่มจากน็อตฝาหน้าเครื่อง2ตัว และน็อตแผ่นปิดใต้เครื่อง3ตัว สังเกตจะมีจุดเชื่อมต่อระหว่างเครื่องพิมพ์บัตรและ Flipper Module เมื่อประกอบเข้าด้วยกันแล้วจะอยู่ในลักษณะนี้ จากนั้นขันน็อตยึด3ตัว ขั้นตอนต่อไปเราจะนำสายสัญญาณต่อเข้ากับสล็อตเครื่องพิมพ์ หลังจากนั้นเราจะทำการปิดฝา เท่านี้เครื่อง HiTi CS200e ของเราก็จะสามารถพิมพ์บัตรแบบกลับบัตรอัตโนมัติได้แล้วครับ